สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซี ศิวัฒน์เผยความลับเอมี่ กลิ่นประทุมโกรธนิววงศกรจนถึงขั้นบล็อกไลน์เพราะนิสัยส่วนตัวซึ่งล่าสุดทางด้านนิววงศกรก็ได้ออกมาไลฟ์สดกับซี ศิวัฒน์ซึ่งทั้งคู่มีความสนิทสนมกันมากๆเนื่องจากครั้งหนึ่งเคยอยู่ในสังกัดช่อง7เช่นเดียวกันโดยต้องบอกเลยว่าทำเอาคนที่เข้ามาดูหวนคิดถึงวันๆกันเลยทีเดียวแต่ทว่ามีช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดทางด้านของซี ศิวัฒน์ได้บอกว่าเมียผมเอมี่ กลิ่นประทุมงอนพี่มากที่พี่ชอบส่งตุ๊กแกไปให้เขาซึ่งทางด้านนิววงศกรก็ได้บอกว่าผมรู้เขาบล็อกไลน์ผมบล็อก IG ผมบล็อก Facebook บล็อกทุกอย่างโดยทางด้านของซี ศิวัฒน์ได้เล่าต่อว่าเมียผมกลัวตุ๊กแกแบบมากๆกลัวจริงๆจนถึงขั้นอาจตายได้เลยแต่คุณนิวจะชอบส่งมาให้เขาโดยนิววงศกรได้เสริมต่อว่าเวลาผมเห็นอะไรผมก็จะนึกถึงคนคนนั้นผมก็จะส่งไปให้เขาเหมือนว่าเราคิดถึงเขาอยู่เจตนาคือแบบนั้นแต่ไม่คิดว่าคนที่กลัวตุ๊กแกจะกลัวรูปในมือถือด้วยผมเลยส่งให้เขาบ่อยจนโดนบล็อกเลยเพราะพอจะส่งอีกมันส่งไม่ได้แล้วขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ